วันนี้นะฮะเราจะมาพูดเรื่องราวซึ่งเป็นเรื่องราวที่ เรียกได้ว่าอยู่คู่สังคมไทยนะเป็นความเชื่อซึ่ง เป็นเรื่องที่กล่าวขานกันอยู่เสมอนั่นก็คือความเชื่อเรื่องเบญจเพส
อืม อืมครบยี่สิบห้าใช่ไหม
ฮะถามกันก่อนเลยอย่างอ่าน้องเปรี้ยวนี่เบญจเพสหรือยังฮะ
เออ
เบญจเพสปีนี้แล้วค่ะ
ปีนี้พอดีเลย
ครบยี่สิบห้าแล้วค่ะ
โอ้โหเดี๋ยวไฟก็จะหล่นลงมา
โอ้
ดูให้ดีๆก่อน
มาโดนคนข้างๆด้วยสิคะอย่างนั้น
เอ อนี่เบญจเพสพอดีเลย
ใช่
ลูกโป่งแล้วฮะ
ก็อีกประมาณห้าหกปีอะค่ะจริงเหรอ
อุ้ย ไอ้นี่ก็เกินไป
แล้วไป แล้วไปกินอะไรทำไมหน้าเลยไป
ไอ้นะ
ฮะ
ให้เกียรติฝั่งผมหน่อยดิครับ
ก็เขาบอกข้อมูลผมตกใจบอกอีกสี่ห้าปีเบญจเพสเอ๊ะตอนนี้ก็สิบเก้ายี่สิบน้องมันกินอะไรวะ สงสัยแพ้รังสี ยู วี ยังไม่ถึงนี่ยังไม่ถึง
ยี่สิบสามค่ะตอนนี้
เฮ้ย เฮ้ยงอหน่อยเว้ยเฮ้ยงอหน่อยงอหน่อย
อ๋อแต่แต่อ๋อ
เออ
น่ารักอยู่แล้วแหมอำกันเล่นๆนะ
ฮะ
ค่ะ
คุณตุ้ยนี่เบญจเพสมาพักใหญ่ละ
แต่ก็เกินไปผมยี่สิบแปดครับตอนนี้ยี่สิบแปดผ่านไปแล้วผ่านพ้นมาเรียบร้อย
ฮะ
เฮ้ยรุ่นเดียวกันเลย
อ๋อนี่แสดงว่ากินอาหารประเภทเดียวกัน ไอ้นี่กินหนักเลย คุณตุ้ย เอ เอฟ เนี่ยเกี่ยวกับเรื่องราวเบญจเพสเนี่ยบอกได้เลยว่ามีเรื่องมาแลกเปลี่ยนประสบการณ์กันมากมายเลย
ครับ
เรียกว่าเจอมากับตัว
ครับ
เบญจเพสของคุณเป็นยังไงบ้างฮะ
ก็ช่วงเบญจเพสเนี่ยเป็นอะไรที่อะไรที่เราไม่คิดว่ามันจะมา
เห็นว่ามีทั้งเรื่องมีทั้งสิ่งดีแล้วก็มีทั้งสิ่งร้ายเกิดขึ้นกับตัวเองเลย
ถ้าสิ่งดีเนี่ยเป็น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 ช่วงเวลาที่ผมได้เข้ามาในวงการบันเทิงแล้วก็มีละครมีงานในวงการบันเทิงอยู่เรื่อยๆนะฮะก็พอที่จะทำให้พ่อแม่สบายได้
ฮะ ช่วงนั้นเป็นช่วงที่รับตำแหน่งแบบว่า The Winner พอดีเลยว่ะฮะ
เลยเลยเลยช่วงนั้นมาประมาณปีสองปีแล้วก็มาเป็นเบญจเพสพอดีครับผมซึ่งก็ค่อนข้างจะ
อ๋อฮะ
มีงานเข้ามาอยู่เรื่อยๆก็ค่อนข้างจะชีวิตดีขึ้นครับครับผมแต่
ครับคือพูดง่ายๆว่าคุณรับตำแหน่งก่อนเบญจเพส
ครับ
หลังจากนั้นเนี่ยแรงส่งทุกอย่างพอในช่วงเบญจเพสทุกอย่างก็ประเดประดังเข้ามาในชีวิต
ถูกต้องครับแต่ก็หนึ่งในนั้นก็จะมีเรื่องที่หักเห
ครับ ฮะ
เรื่องที่เราไม่คาดคิดว่ามันจะเกิดขึ้นจริงๆก็คือต้อง เท้าความถึงเราเราบดา
เอาอย่างนี้ผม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 ถามในแง่ของด้านดีก่อน
เอาเอาดีก่อนดีกว่า
เบญจเพสนี่มันมีทั้งดีและร้ายนะฮะ
ถูกต้อง
ด้านดีที่สุดชีวิตคุณเปลี่ยนมาขนาดไหนฮะ
เอ่อก็ได้เป็น The Winner ประจำ
ฮะ
เอ เอฟ Season สาม
ฮะฮะ
ครับผมแล้วก็พอออกมาปุ๊บก็โลดแล่นอยู่ในวงการบันเทิงไม่ว่าจะเป็นละครนะฮะ
ครับ
เยอะ
ออกซิงเกิลเพลงอัลบั้มนะฮะละครเวทีพรีเซนเตอร์ทุกอย่างก็ก็ได้ลองได้ลองทำอยู่ในงานวงการ
อย่างที่ทราบเลยว่าคุณตุ้ยนี่ชีวิตลำบากต่อสู้ชีวิตมาตั้งแต่เด็กนะ
ใช่ใช่
แล้วก็คุณแม่แม่น้อยนี่ก็เลี้ยงลูกมาด้วยความแบบโอ้โหยากลำบากพอแบบว่า ได้ตำแหน่งเลย เอ เอฟ แล้วเนี่ยงานประเดประดังเข้ามาชีวิตนี่เปลี่ยนหน้ามือเป็นหลังมือเลย
ถูกต้องครับผมก็ชีวิตค่อนค่อนข้างมั่นใจในชีวิตมากขึ้นกับกับกับการมีงานในวงการบันเทิง
ครับ ครับ
ทุกอย่างมาครบว่างั้น
อืม
ถูกต้องครับ
เลย
นี่คือนี่คือด้านดีนะคุณผู้ชมแต่ทุกอย่างมันมีสองด้านเสมอ
ด้านดีนะ อือหือ
ในทางกลับกันเกิดอะไรขึ้นในช่วงเบญจเพสของคุณฮะ
เอ่อผมใช้ชีวิตอยู่ในวงการบันเทิงประมาณปีกว่าๆกับสองปี
ฮะ
ก็จะมีเหล่าบรรดาพี่ๆแม่ๆแฟนคลับที่เอ่อ ผูกพันรักใคร่กันจนถึงทุกวันนี้
ฮะ
นะฮะตอนนี้ก็ห้าปีแล้ว
ตอนนี้เหลือไหมพี่
อะไรนะ
ยังมีอยู่ยังมี
ตอนนี้ก็ไปหมดแล้ว
ยังอยู่นี่นี่โอ้นี่นี่
อ๋อยังอยู่ นี่ไง
นั่งกันโอ้นี่
นั่งนั่งเคี้ยวหมากกันอยู่เนี่ย
เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวพักโฆษณาเดี๋ยวให้ป๋องไปล้างใบพลูให้
เดี๋ยวจัดให้ครบทุกคนนะฮะซึ่งก็ยังคงอยู่ถึงทุกวันนี้แต่ในช่วงเวลาที่เบญจเพสเนี่ยเขาก็เขาจะจะห่วงใยดูแลเราเสมอ
เออเชิญนะ ฮะ ฮะ
แอบเอาดวงผมไปดูพี่
อ้าว
นะฮะเอาเอาแบบแบบเอาดวงผมไปดูแล้วก็มาทักผมบอกว่าเนี่ยตุ้ยมีดวงผ่าตัด อืม ซึ่งผมเนี่ยเป็นคนแข็งแรงครับ
คุณฮะคุณเอาดวงให้เขาหรือเขาเอาบัตรประกันสังคมคุณไป
ผมก็คิดอยู่
ผมคิดยังไงเป็นดวงผ่าตัดฮะ
คือแบบเขาเอาไปดูตามหมอดูอะไรอย่างเงี้ยแหละผมเดานะแล้วเขาก็มาบอกผมซึ่งผมเนี่ยเป็นคนที่แข็งแรงนะฮะแข็งแรง
อ๋อ ฮะ
โอ้ยนี่ขยายความซะด้วย
นะฮะซึ่ง
ทั้งแข็งทั้งแรง
ครับผม
นี่นั่งสักพักงัดโต๊ะกระเด็นเลย
ครับผม
คือ
ไม่ได้แข็งอย่างนั้นเออ
คือไม่ค่อยมีโรคภัยไข้เจ็บ
พอมีคนมาทักว่ามีดวงผ่าตัดคุณก็ตบเข่าชาดเฮ้ยจะบ้าเลยผมเป็นคนแข็งแรง
ถูกต้องนะฮะผมก็ไม่เชื่อเรื่องพวกนี้ฮะแล้วก็แค่ฟังหูไว้หูแต่ก็ไม่ได้ลบหลู่นะฮะซึ่งก็ทุกๆเรื่องที่ผ่านมาจะต้องใช้ดุลยพินิจและวิจารณญาณในการฟัง
ฮะ ฮะ ครับ
นี่ อันนี้มาล้อเลียนผมมาล้อเลียนผมนี่แฟนคลับรายการผม
อ่ะแน่นอน
ก็ประเภทไอ้พวกรายการงมงายก็ต้องเตือนกันอยู่บ่อยๆดุลพินิจวิจารณญาณเนี่ยแล้วแต่ความเชื่อไอ้พวกรายการมอมเมาสังคม
เดี๋ยว เดี๋ยวนะนี่พวกเดียวกันไม่ใช่เหรอ
อ่ะ
คนละพวก
โอ้ยคุณคุณ
เอาละ
ผมไม่เคยนับมันเป็นญาติ
คุณอย่าคุณฮะ อย่าเส้นตรงนี้ฮะอย่าผมกั้นเอาไว้ฮะอย่า
นี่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  เอ
อย่าเอาผมไปปราบปนฮะคุณเกียรติกมลฮะ
อ โอ้
ครับ
ขอประทานโทษ
ผมขยะแขยงมันจะตาย
เออจะเอา
เอ้ยใหญ่อะ
เอา
เอ้ยไม่มีปัญหาอยู่แล้ว
เอาอย่างไร
อย่ามาเก่งอยู่
โอเค
เออ
หน้าหญิงนี่เราเก่งตลอด
หลังฉากเลยไหมหลังฉากเลยไหม
เดี๋ยวนี้เลยไหมล่ะ
งัดกับคนละดอกไหมล่ะ
อ่ะ
โอ้โหเดี๋ยวก็ตกกล้องไง
เอ้ย โอ้ยนี่เก่งกว่าผู้หญิงด้วย
เอ ออย่าอย่าผมไปปราบปนฮะแล้วเชิญฮะเชิญต่อฮะ
ครับ ก็อย่างที่บอกพอแฟนคลับเอาดวงไปดูผมก็เป็นเป็นเป็นอะไรที่ไม่เชื่อไม่เชื่อแล้วก็เรื่องมันก็เกิดขึ้นจริงๆคือช่วงตั้งแต่ตั้งแต่ผมร้องเพลงกลางคืนก่อนผมเข้าวงการบันเทิง
ฮะ ครับ
ผมก็ค่อนข้างจะ เต็มที่กับชีวิตนะฮะก็คนกลางคืนอ่ะพี่ก็เต็มเต็มที่อ่ะทุกสิ่งทุกอย่างเป็นนักร้องกลางคืนด้วย
ฮะ ครับ
ก็ครบครับอบายมุขครบมาเต็มทุกอย่าง
ทั้งอบายมุขทั้งอวัยวะเนี่ยครบเลย
ขยี้สักชัดเลย
นะฮะซึ่งมันมีผลต่อเนื่องมามามาถึงจนอายุยี่สิบห้า
ฮะ
ฮะซึ่งก็เกี่ยวกับเส้นเสียงครับ
อ๋อ
ผมก็ไปผ่าตัดเส้นเสียงจริงๆซึ่งก่อนหน้านี้ผมก็ไปหาหมอแล้วหมอแล้วหมอก็บอกว่าเอ่อ เป็นถุงน้ำในเส้นเสียงอันนี้คือเส้นเสียง
เห็นบอกว่าอยู่ๆคุณก็มีอาการแบบเหมือนเหมือนไม่มีเสียงเสียงหายไปเฉยๆเลย
ใช่ แหบแหบซะดื้อๆอย่างนี้ซึ่งจริงๆอ่ะร้องเพลงมาตั้งกี่ปีก็ไม่เคยเป็นอะไรแบบนี้แล้วอยู่ๆเป็นที่เขาบอกว่าเป็นถุงน้ำในเส้นเสียง
ฮะ ฮะ อืม
ซึ่งหมอบอกว่าถ้าเกิดอยากจะหายเนี่ยคือต้องหยุดการทำงาน
โอ้โห
ฮะ
ในการใช้เสียงเนี่ยแล้วก็กินยารักษาแต่ถ้าเอาไวเนี่ยคือผ่าตัด
อ๋อ อืม
คือจะให้หายแบบดีๆเลยคือผ่าเลย
ทันที
อ๋อฮะ
ผ่าตัดฮะซึ่งก็ ตัดสินใจอยู่ ช่วงหนึ่งอะว่าเอายังไงดีอะไรเงี้ยก็สุดท้ายผ่าก็ผ่าอย่างเงี้ยแล้วงานทุกอย่าง cancel หมดเลยช่วงนั้น
ผมถามนิดนึงฮะคุณนี่ชีวิตคุณนี่อยู่กับการร้องเพลงอยู่กับการใช้เสียงเลย
อือฮึ
วันหนึ่งคุณแบบ คุณรู้สึกยังไงตกใจไหมฮะหรือแบบชีวิตมันแบบ เหมือนโลกมันมืดไปเลยไหมเหมือนแบบเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นกับฉันเครื่องมือหากินเดียวที่ฉันมีไว้แอบแอบอะไรเงี้ย
เป็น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 ประสบการณ์ที่สอนให้เรารู้สึกว่าเราจะต้องดูแลตัวเองให้ดีกว่านี้เพราะผมโดนหลังจากผ่าตัดนะครับผมโดนห้ามพูดหนึ่งเดือน
ฮะ
แล้วก็ห้ามใช้เสียงสามเดือน
ฮะ
ผมผมห้ามพูดเลยอ่ะต้องใช้เขียน
ช่วงช่วงนั้นพี่พี่ตุ้ยหยิ่งมากเลยค่ะ เวลาน้องๆทักแบบไม่มีไม่ไม่พูดด้วย
ฮะ
เฮ้ย
อย่างนี้ตลอดเลย
ไม่คุยกับใครเลย
พูดถามถาม
ตุ้ยเป็นไงมั่ง เงี้ยเงี้ยอ่ารอรอตลอด
หญิง
รอรอ
หรือไม่ก็เขียนซึ่งแฟนคลับจะเอากระดานเล็กๆมาให้ผมเวลาเขียนจะสื่อสารหนึ่งเดือนเต็มๆกับแม่ผมผมจะอยู่ที่บ้านอย่างเดียวแล้วก็
อ๋อ
ฮะ
แทบจะไม่พูดอะไรเลย
อ่ะเอาก่อนผ่าตัดก็คือพอรู้ว่าตัวเองน่ะเสียงหายแล้วปรึกษาหมอแล้ววิธีที่ดีที่สุดคือผ่าตัด
ครับ
อ่ะก็ไปแอดมิดผ่าตัดเลย
ผ่าตัดก็ก็
อย่างที่มีแฟนคลับเคยเอาดวงไปดู
อ่าฮะ
ว่ามีดวงผ่าตัดนี่ไงเห็นไหมชัด
ตรงเลย
เออก็เป๊ะนะ
ตรงเป๊ะครับพี่แล้วก็
ๆเออ คุณครับเมื่อกี้ก็เพิ่งเล่าให้ฟังทำไมคุณไม่สรุปครับ <laughs> มันต้องรอให้ผมสรุปครับ
เอ้า ก็ช่วงนี้มันช่วงคุณนะครับคุณจะเอาผมนั่งหนา
มันจะคุณยังไงครับ
เฮ้ยพี่เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวไม่เราทำงานกันมานาน
โอ้โห
โอ้ตายตาย
แล้วทำไมต้องมาหักหน้าที่ต่อหน้าคนดูเยอะแยะเนี่ยครับ
ผมเห็น คุณใส่แว่นดำเนี่ยคุณเหลือบดูขาแขกรับเชิญตลอดอ่ะ
คุณรู้ได้ยังไงอ่ะ
ผมก็เลยผมก็เลยพยายามทักว่าเฮ้ยคุณคุณควรจะสรุปประเด็นนี้ว่าเออนี่ไงมีแฟนคลับเขามีดวงผ่านี่ไงไม่ใช่ไปเหลือบดูขาเขา
เออ นี่มันเป็น timing ของคุณไงครับของผมมันช็อก story ไงครับให้คุณแยกแยะหน่อยสิครับเอ
อ๋อคุณแบ่งกันอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
อ เอาใช่สิครับ
งั้นเดี๋ยวช่องตอนนี้แล้วผมจะหุบปากเงียบเลย
คุณนิ่งเลยนะคุณนิ่งเลยนะ
โอเคโอเค
คุณชักอัพไปเลยนะ
งั้นคุณเฉยๆก่อน
เออ
รายการนี้แม่งถ่ายมากี่เทปแล้ววะพี่ทะเลาะกันขนาดนี้
มันจะนี่เก่งนี่เก่งตลอดนี่โชว์ตลอดแล้วหยุดมองขาแขกรับเชิญสักทีครับคุณ
ปึ๊บ ก็มันขามันอุ้ย
ไปไปอีกรายการหนึ่งเก็บกดใส่ขายาวมารายการ
เออ โอ้
น้องก็แฟชั่นใส่ก็ไม่ได้ให้มาแทะโลมกันแบบนี้
นี้เลยใส่
เฮ้ยเฮ้ยโอ้มือมือโอ้โห
อะไรอะไร ผมชี้ให้ดูว่าเออมัน
น่าเกลียดมากเลยนะจริงๆรายการแบบนี้ไม่ไม่ไม่ดีพี่จะบอกมันไม่ดีอย่าไปทำนะเออเป็นมารยาทสัส
ถ้าพวกพี่ทำแบบนี้มันก็ไม่ถูก
ถ้าตุ้ยทำนี่มันก็ไม่ใช่ไงเออ
รายการเลยดีกว่า
เออ
อ่ะก็อย่าจับกันใช่ไหมอ่ะ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะแป๊บนึงฮะผมไม่ชักว่าวหลัง เป็นบ้าแล้วฮะ
เอ้ย อันนี้รายการเป็นห้าทุ่มแล้วเด็กเล่นอาจจะนอนไปแล้วไม่เป็นไร
แต่ว่าหลังห้าทุ่มแล้วจะจันไรอะไรก็ได้
เฮ้ย